นับเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ครั้งสำคัญที่หมอริท นายแพทย์เรืองฤทธิ์ ศิริพานิช ในฐานะแพทย์ตื่นเต้นและอยากเชิญชวนให้ประชาชนได้ไปสัมผัสประสบการณ์ครั้งสำคัญด้วยกัน หลังไปทำหน้าที่พิธีกรในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ในการจัดการประชุมวิชาการร่วมคณะแพทยศาสตร์ 4 สถาบัน พ.ศ. 2568 ระหว่างคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไปเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา เพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ 125 ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ในหัวข้อ HarmonyinHealth Innovating forSustainableMedicine
ครับวันนี้ก็มาเป็นพิธีกรนะครับแล้วก็มาเป็นสักขีพยานในการเป็นพิธีลงนามนะครับความร่วมมือของ4สถาบันนะครับก็จะมีเป็นศิริราช รามา จุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์ซึ่งทั้ง4สถาบันเนี่ยเป็นสถาบันคณะแพทยศาสตร์ที่จะจับมือกันจัดงานประชุมทางวิชาการ แล้วก็ทำเขาเรียกว่าอะไรเป็นนวัตกรรม แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะต่อยอดเกี่ยวกับด้านวิชาการการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือน แต่ละสถาบันเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้จับมือหรือว่า ลงนามทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างร่วมกันเนี่ย แทบจะ หาได้ยากใช่แล้ววันนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะครับที่ทั้ง4สถาบันเนี่ยตัดสินใจจับมือร่วมกันเพื่อที่จะ สร้างองค์ความรู้ทางด้านวิชาการทางการแพทย์ขึ้นมาในวันนี้ครับก็ยินดีมากๆแล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับจริงก็จะมีตั้งแต่ เรื่องของการจัดนิทรรศการนะครับการจัดงานประชุมเชิงวิชาการทั้งในฝั่งของการแพทย์นะครับแล้วก็มีภาคประชาชนด้วยนะครับก็จะมีการมาเข้าร่วมนะครับกิจกรรมการออกกำลังกายกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพต่างๆนะครับรวมถึงมีการพัฒนาในด้านของงานวิจัยนะครับซึ่งก็จะมีการประกวดหรือว่าแข่งขันนวัตกรรมงานวิจัยด้วยต้องบอกว่าเกิดประโยชน์โดยตรงกับประชาชนเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือจริงๆแล้วเราตั้งต้นมาจากการพัฒนาองค์ความรู้ของฝั่งแพทย์นะครับคณะแพทย์ทั้ง4สถาบันเนี่ยจับมือร่วมกันแล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ร่วมกัน ทิศทางหรือว่าแนวทางการพัฒนาความรู้เนี่ยก็จะเติบโตไปในด้านเดียวกันจากนั้นเนี่ยก็จะมีการส่งต่อองค์ความรู้นี้ในการที่จะมาใช้พัฒนาวิธีการรักษานะครับหรือว่าพัฒนา ต่อยอดในการวิจัยรักษาคนไข้ต่างๆ ให้แบบดีขึ้นในอนาคตครับซึ่งก็จะตกไปสู่ประชาชนของเราโดยตรงเลยครับคำถามนี้ตอบยากมากนะครับเคลื่อนไปได้แค่ไหนเรียกว่าก็ต้องไปได้อีกไกลครับจริงๆจะบอกว่าวงการแพทย์ของประเทศไทยเรานะครับ กล้าพูดได้เลยว่าไม่น้อยหน้าประเทศไหนเลยนะครับแล้วก็องค์ความรู้เทคโนโลยี นวัตกรรมทางการแพทย์ของประเทศไทยเราเนี่ยเรียกว่าได้รับการเป็นที่ยอมรับในระดับโลกนะครับ ใช่ครับจากมหาวิทยาลัยทั้ง 4 สถาบันเนี่ยนะครับก็มีมหาวิทยาลัยของเราคณะแพทย์ของเราที่ติดระดับโลก ในเรื่องของงานวิจัย แล้วก็องค์ความรู้ทางการแพทย์เหมือนกันใช่ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงาน JCMS นะครับปี 2025 นี้นะครับก็สำหรับ คณะแพทย์นะครับบุคลากรทางการแพทย์นะครับของ 4 สถาบัน แล้วก็สถาบันอื่นได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุฬานะครับรามาศิริราชนะครับแล้วก็ธรรมศาสตร์นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับที่งานประชุมวิชาการนี้นะครับก็คิดว่าจะได้เห็นอะไรที่เขาเรียกนะเป็นความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ไปครั้งเดียวไปงานเดียวเรียกว่าคุ้มแน่นอน เพราะว่า อย่างที่บอกไปการจับมือร่วมกันครั้งนี้เขาไม่ทำอะไรธรรมดาแน่นอนครับขอเรียนเชิญนะครับ